สวัสดีครับสำหรับข้อนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องเลขยกกำลังนะครับแล้วก็จะมาใช้สมบัติของเลขยกกำลังช่วยในการแก้โจทย์ข้อนี้นะครับ ก่อนอื่นเราต้องรู้สมบัติของเลขยกกำลังข้อนี้ก่อนนะครับ ก็คือ a b นะครับทั้งหมดยกกำลัง n นะครับจะเท่ากับ a ยกกำลัง n คูณกับ b ยกกำลัง n นะครับ อ่าอันนี้คือสมบัติที่เราจะใช้นะครับ อ่าทีนี้เราก็มองเห็นนะครับเลขสิบนะครับกับเลขห้าตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เนื่องจากเลขอ่าสิบเนี่ยสามารถแยกเป็นห้าคูณสองได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมาแยกกันนะครับ อ่า บรรทัดนี้ก็จะเป็นห้ายกกำลัง n บวกหนึ่งนะครับ ลบด้วย ห้าคูณกับ สองนะครับ ยกกำลัง n บวกหนึ่งนะครับ ทั้งหมดนี้ก็ส่วนด้วยนะครับ ห้ายกกำลัง n นะครับ คูณกับหนึ่งลบด้วยสองยกกำลัง n บวกหนึ่ง ได้มาแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็มองตัวนี้เป็น ตามสมบัตินะครับ อมองตัวนี้นะครับเป็น a เป็น b นะครับนี่ทั้งหมดยกกำลังตัวนี้นะครับเราก็แจกแจง เลขชี้กำลังเข้ามาในวงเล็บนี้ได้เลยนะครับนี่ ตามสมบัติเลยนะครับก็จะกลายเป็นห้ากำลัง n บวกหนึ่งนะครับ ลบด้วย ห้ายกกำลัง n บวกหนึ่ง คูณกับ สองยกกำลัง n บวกหนึ่งนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ส่วนด้วย ห้ากำลัง n นะครับ คูณกับหนึ่งลบด้วย สองยกกำลัง n บวกหนึ่งนะครับ ได้มาแบบนี้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ ห้ายกกำลัง n บวกหนึ่งนะครับนี่ อ่าตรงนี้ก็มีนะครับนี่ แสดงว่ามันเป็นตัวประกอบร่วมนั่นเองนะครับให้เราดึงออกมานะครับอ่าดึงตัวประกอบร่วมออกมาครับ ก็คือ ห้ายกกำลัง n บวกหนึ่งนะครับ อ่าพจน์นี้นะครับ พจน์นี้เราดึงออกไปแล้วนะครับสิ่งที่เหลือคือ เหลือหนึ่งนะครับไม่ได้เหลือศูนย์นะครับ เหลือหนึ่งนะจากนั้นนะครับเราก็มาดึงตัวนี้ออกมานะครับสิ่งที่เหลือก็คือพจน์ด้านหลังนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น สองยกกำลัง n บวกหนึ่งนะครับ อ่าทั้งหมดนี้ก็ส่วนด้วยห้ายกกำลัง n นะครับ คูณกับหนึ่งลบด้วยสองยกกำลัง n บวกหนึ่งนะครับ จากตรงนี้นะครับเราก็จะสังเกตเห็นว่าตัวนี้ก็จะสามารถที่จะตัดทอนกันได้นะครับนี่เหมือนกันเลยนะครับนี่ อ่าก็คือหารกันได้หนึ่งนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็เหลือแค่ห้ายกกำลัง n บวกหนึ่งส่วนในห้ายกกำลัง n นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูสมบัติที่ใช้ตรงนี้นะครับก็จะใช้ a กำลัง m นะครับคูณกับ a กำลัง n ก็จะเท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n นั่นเองนะครับ สมบัติที่เราใช้ตรงนี้นะครับ ก็จะใช้ย้อนกลับนั่นเองนะครับเนื่องจากตัวนี้เป็นห้ากำลัง n บวกหนึ่ง นะครับ เราก็เขียนย้อนกลับมากลายเป็น ห้ากำลัง n นะครับคูณกับ ห้ากำลังหนึ่งนั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้ก็ส่วนด้วย ห้ากำลัง n นะครับ อ่า เราก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็ตัดทอนนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ ห้านั่นเองนะครับ อ่า ก็จะได้ แบบนี้นั่นเองนะครับ ก็เจอกันในโจทย์ต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ